เนาะค่ะ รับชมอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกจ้าขอโทษ นะคะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะก็สิเป็นมือเดียวกันเนาะค่ะกับท้องปอน คุณเปรี้ยวก็สวัสดีคุณแม่บัวพันธ์แล้วก็กำลังรับชมคุณยายสาวนะคะได้เว้าบ่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆท้องปอนกับบ่รู้จักคือกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณหนูพินเนาะค่ะคุณ ชื่อไม่มีไม่โทรจ้า <laughs> ว่าจังไหนเนาะค่ะซื้อบ่มีบ่โทรเนาะค่ะเนาะ หมายบ่ได้อยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะหากมาชมบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาชมผักชมสวนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่องปอนก็เป็น เกษตรกร คุณกาเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาลอย เจาะแตงโมหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องมานั่งเฝ้าเพิ่นว่านอมก็สวัสดีคุณหนูพิน ประสงค์ใดเนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีทักทายกันค่ะสวัสดีค่ะน้องวันนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดีน้อง ลักษิกาเนาะค่ะสวัสดีค่ะน้องรัชพงศ์สวัสดีค่ะพี่ทองปอนสายกันเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ บ่รู้จักอะทำความหูจักกันเนาะค่ะ ทำความหูจักกันเนาะค่ะเป็นสวัสดีคุณพี่ประนอมเนาะค่ะ สวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเฮาก็ทักผิดได้เนาะค่ะ ทักผิดได้ เนาะค่ะเนาะลองได้แต่ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เก็บเงินได้ หลายๆหายลิบไปเลยเนาะค่ะเนาะขอมูลขอความท้องขวัญบ้างเนี่ย ขอคุณพัทยาอ๋อ คุณพัทยาก็ว่าใส่สวยเถียสวยแท้แต่น้องเราจะพง <laughs> ส่งใจให้ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่บัวพันธ์ค่ะขอบคุณที่ส่งดวงใจให้นะคะ อยู่ใดซ้ำใดเนาะค่ะเนาะกะทิทักทายเพื่อนๆไปนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาค่ะคุณลำไพอ้นแขนค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณลำไพเนาะค่ะเนาะสะดวกเข้ามาทักทายกันเลยเด้อค่ะเด้อเป็นจังไดเนาะค่ะอยู่ทางบ้านสำบายดีบ่เนาะเนาะค่ะขอบคุณดาวประสิทธิภาพของคุณพรวิภาล่าดีนะคะคุณพรวิภา ล่าดีก็น่ารักดีนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะอยู่ใดซ้ำใดเนาะค่ะเนาะกะทิทักทายเพื่อนๆไปนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เขาเป็นคือกันเนาะค่ะคุณพี่ท้องปอนก็ได้เดี๋ยวเฮาอยู่ๆไปก็คือเก่ากับคือกันกับอันเฮาเปิดบ้านใหม่ๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ต้องเขาเนาะค่ะเนาะบัดนี้บ่ฮู้ว่าสิฮอดซ้ำใดเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า ใดซ้ำใดก็ซ้ำนั่นเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ทองล้วนเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะก็น้องรัชพงษ์ยังอยากกินหอยทอดเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ฟังน้องรัชพงษ์เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าผักกระเดาบักขม ขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆคือกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะ คุณนันที่นี้ก็สวัสดีคุณประนอมเนาะค่ะสวัสดีคุณประนอมเนาะค่ะเนาะสวัสดีเพราะว่าท้องปอนเคยไปอยู่นะคะไปกะว่าแม่นว่าได้ไปแบบ อันใดล่ะ เพิ่นพาไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นพาไปเที่ยวซั่นเพิ่นสิมาเฮ็ดใบคูอันคูอันคูหน่วยคูหน่วยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากำลังหน่วยส่ำกำปั้นแล้วเนาะค่ะแตงท้องปอนก็ได้ ดีครับคุณเปรี้ยวเนาะค่ะคุณแม่สมปองสวัสดีค่ะคุณแม่สมปองคุณแม่สมปองแก้วปลันเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับนะคะเนาะค่ะ รับชมอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกขอบคุณกำลังใจค่ะ น้องรัชพงศ์ก็ทักทายคุณ ศรีใสมาลัยทานเนาะค่ะเนาะ มาให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆหลายๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะค่ะครับค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเปรี้ยวค่ะ นครปฐม มีเพื่อนหลายท่านเนาะค่ะเนาะที่เขาเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางนครปฐมทักทายกันเมื่อนั้นต้องปอนลงเวทีแล้วก็ไปเห็นตอบคอมเมนต์ไปเห็นพอดีเนาะค่ะเนาะไปเห็นคุณแม่ท้องล้วนเนาะค่ะกำลังไล่ตัวท้องปอนก็เลยกำลังใจให้กันสู้ๆไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ <coughs> สู้ๆไปน้ำกันคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆ เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาให้กำลังใจท้องปอนเนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ เฮาเผลอแป๊บเดียวเนาะค่ะพี่น้องยามมาแลงเย็นๆเนาะเงียบๆจักหน่อยนี่ ลงมาเลยเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็เลยอาจต้องมานั่งอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ ว่าจะเสียงามแม่นงามอีหลีเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเสียเป็นของขวัญปีใหม่ของหลานไผ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> หลานไผ่เนาะค่ะเพิ่นซื้อมาฝากเนาะค่ะเนาะเป็นของขวัญปีใหม่ว่าแต่เพิ่นว่านันที่นีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณนันที่นี้เนาะค่ะเนาะคุณบดีเพิ่นกับพึ่งมาเนาะค่ะเนาะกะทักทายกันก่อนเด้อค่ะเด้อถ้าค่ะเพื่อนๆผู้ใดมีธุระเนาะค่ะท้องปอนกับบ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะถ้าเดินทางกลับก่อนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทองปอนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาโชคดีมีชัยขอให้สมหวังกันเด้อจ้า โอ้ยทองปอนก็อยากลองเพลงเลยแต่ก็ลองคุณพี่บ้านสวนสุดใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณคุณวดีรัตน์เนาะค่ะเด้อหันหน้ากลับมาทักทายกันกับคุณวดีก่อนเนาะค่ะเนาะคุณวดีก็สวัสดีทักทาย คุณ คุณสมสมัยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่อำเภอว่าปีเนาะค่ะอยู่ใกล้ๆสวัสดีค่ะคุณแม่บุก็ยาย ล้วนเปิดบ้านบ่ายโมง ค่ะแม่ ทองปอนจ้าเมื่อนั้นบ่ได้อยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะอาจจะมาชมบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาชมผักชมสวนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่องปอนก็เป็น เกษตรกรขอบคุณค่ะคุณ ประนอมก็สวัสดีคุณ วันนิสาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายกันขอบคุณกำลังใจแล้วก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะคุณทองล้วนเนาะค่ะเนาะ คุณยายทองล้วนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะบ้านนอกบ้านหน้าเนาะค่ะอยู่อีสานบ้านๆหาอยู่หากินตามคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ บ่มีผัดมีมันปานใดเนาะค่ะโชคดีมีชัยขอให้สมหวังกันเด้อจ้า โอ้ยทองปอนก็อยากลองเพลงเลยแต่ก็ลองเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ทองปอนดีใจรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆนะคะ คุณ เนาะค่ะเนาะ คุณสงวนพันธุมาศก็กำลังรับชมอยู่เนาะค่ะ อาสะดวกกับเขามาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อต้องปอนค่ะ คุณประนอมก็สวัสดีคุณศรีใสมาลัยทานเนาะค่ะสวัสดี คุณศรีใสมาลัยทานเนาะโอ้ยอันนี้ต้องปอนกระไดเนาะว่าจะเอาไม่หลายเนาะค่ะขอบคุณ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ ทักทายท่านระบบเพิ่นชอบเนาะค่ะท่าน AI เนาะค่ะเนาะ เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะค่ะเด้อถ้าเฮาขาดกำลังใจแล้วเฮาก็ไปบ่ได้นันที่นี่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณนันที่นี่เนาะค่ะเนาะคุณบดีเพิ่นก็เพิ่งมาเนาะค่ะเนาะก็ทักทายกันก่อนเด้อค่ะเด้อทักเขาเนาะค่ะเนาะบัดนี้บ่ฮู้ว่าสิฮอดส่ำใดเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ทองล้วนเนาะค่ะมาซั่นนะน้องวันนิสาว่าก็บ่ทันได้ฮ้อนปานใดเนาะค่ะเนาะยัง มีเย็นอยู่เนาะค่ะยังบ่ทันได้ฮ้อนแฮงเนาะค่ะ พออุ่นๆนะคะโชคดีจ้าขอบคุณมากนะคะคุณแม่ทองล้วนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะคุณทองปอนบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะคุณประนอมนะคะขอบคุณมากๆค่ะปัจจุบันใดเนาะค่ะท้องปอนอิงอยู่บ้านหนองบัวบานเนาะค่ะเนาะ บ้านหนองบัวบานตำบลหนองแคนเด้อค่ะเด้ออำเภอปทุมรัฐเนาะค่ะบ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ คุณทองล้วนคุณประนอมก็สวัสดีคุณลำไพเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ สะเดาหวานอยู่ไสเนาะค่ะน้อง ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆผู้เพิ่นกลับไปก่อนก็ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเนาะค่ะเนาะโชคดีมีชัยกันทุกบ้านเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ <coughs> แล้วก็ขอบคุณคุณลำพึงเนาะค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ โชคดีมีชัยกันทุกบ้านนะคะเด้อ โอ้หวัดดีค่ะเนาะค่ะคุณหนูเรียนก็หวัดดีค่ะเนาะค่ะหวัดดีคุณ ผู้ใดเนาะผ่านไปท้องปอนก็บ่เห็น สวัสดีค่ะคุณปนอสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะน้องรัชพงศ์ก็สวัสดีคุณหนูเรียนเนาะค่ะเนาะคุณหนูเรียนมูลพาทีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะเป็นคุณประนอมก็สวัสดีคุณลำไพเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ สะเดาหวานอยู่ใส่เนาะค่ะน้องเพียงเพิ่นเนาะค่ะเพียงเพิ่นลองท้องปอนกันลองได้แต่ซ้ำนี้ซ้ำนี้เนาะค่ะอยากได้อยากลองได้เนาะค่ะเวลาเฮาสิลองเฮาก็คิดบ่ออกเนาะค่ะเนาะเวลาเนาะค่ะวันเลยมาเปลี่ยนเป็นคุณแม่ บัวพันธ์เขียวลำเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะคุณแม่บัวพันธ์นี่เพิ่นก็อยู่ทงไห้ทงหน้าอยู่ ป่า